หนุ่มอึ้งสุนัขหายไป 4 วันกลับมาไม่เหมือนเดิม จากกรณีที่โลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพสุนัขไซบีเรียฮัสกี้อายุประมาณ 4 ปี มีนามว่าน้องตาสวยที่หายออกจากบ้านไปนานถึง 4 วัน จนทำให้เจ้าของรู้สึกเป็นห่วง โดยทางเจ้าของน้องตาสวยได้เล่าว่า ปกติตนเลี้ยงน้องไว้ในบ้าน แต่เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเขาต้องเดินทางไปทำธุระ จึงได้ฝากน้องไว้กับคนที่รู้จักก่อนต่อมาคนที่ฝากดูแลด้วยแจ้งว่าน้องออกไปวิ่งเล่นแล้วหายออกไปจากบ้าน ตนจึงรีบกลับมาและออกเดินทางตามหาในทันที แต่ก็ไม่พบ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้รับแจ้งจากรปภ.หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งที่ห่างจากหมู่บ้านของตนไปประมาณเกือบ 10 กิโลเมตร บอกว่ามีคนเจอสุนัขไซบีเรียฮัสกี้จึงได้ช่วยเลี้ยงเอาไว้ เมื่อดูภาพถ่ายจึงได้ทราบว่าคือน้องตาสวย ตนรู้สึกดีใจมากและรีบติดต่อไปเพื่อขอรับตัวกลับบ้าน แต่ปรากฏว่าเมื่อไปถึงกลับพบว่าน้องตาสวยเปลี่ยนไปจนจำแทบไม่ได้ จากสุนัขที่ขนเต็มตัวกลายเป็นถูกตัดขน ให้เหลือแต่ขนบริเวณหัวคล้ายกับสิงโต บริเวณขนที่เท้าให้เหมือนกับน้องกำลังใส่ถุงเท้า และบริเวณที่หาง คาดว่าเหตุที่ต้องถูกตัดขนเพราะว่าเจ้าตาสวยไปเล่นโคลนจนขนแห้งติดขน คนที่เจอก็รู้สึกสงสารพามันไปอาบน้ำตัดขนอย่างดี เพื่อให้มันสบายตัวและช่วยดูแลชั่วคราว จนกระทั่งส่งกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย